มันเกิดจากอะไร
อีกแล้วครับ คือพอดีผมก็ ร้องคาราโอเกะอยู่ที่บ้านนะครับ สนุกมากครับ ก็เต้นเต้นไปด้วยนะครับ พอดีจังหวะไม่ค่อยดีนะครับ ลื่นล้มนะครับ แล้วก็ นิ้วก็เลยหลังก็เลยล้มไปโดน เทียนนะครับ ที่เป็นแก้วอะนะครับ ที่เป็นอยู่ในเซรามิกอะครับเป็น เราก็โดนอุบัติเหตุก็เขาก็เลยแบบเฉือน ไปนะครับ ก็ลึกประมาณ 5 มิลอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็
โอ้
คุณหมอบอกว่าถึงชั้นไขมันแล้ว แล้วก็ ต้องรีบเย็บเลยนะครับ5 เข็มครับ ตอนแรกนึกว่าจะต้องตัดนิ้วแล้วครับ
แสดงว่ามันหวิดขาดเหรอ
ก็เกือบเกือบครับเพราะตอนนี้เนี่ย เริ่มยังไม่รู้สึกถึงนิ้วแล้วครับ
มันยังไงอ่ะ
ชาเลยเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
มันรัดแน่นหรือว่ายังไงแผลมัน
ไม่แน่ใจเลยครับ เดี๋ยวขอ พักรักษาแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกที
ไม่งั้นพี่ถามตอนที่วินาทีโดนครั้งแรกมันรู้สึกยังไง
ก็คือตอนแรกก็คือผมไม่อยากจะมีแต่เรื่อง อุบัติเหตุ เจ็บขาเจ็บตัวเจ็บหลังซี่โครงหักอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากจะมีเรื่องดีๆอย่างอื่นบ้างเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ทราบเหมือนกันเป็นอะไรนะครับ ก็ <laughs> มันวินาทีที่โดนก็ เลือดก็กระจาย
อืม
แต่ว่าเพื่อนบอกว่าไม่เป็นไร สบายๆเดี๋ยวก็มันก็จะสมานกันเอง ผมก็แบบอ๋อเหรอโอเค วันแรกก็เลยยังไม่ได้ไปหาคุณหมอนะครับ แล้วก็นอนเลือดอาบเตียงเลยนะครับ
โอ้ใจเด็ดมาก
ใช่ครับผมก็เจ็บแล้วก็ปวดผมแบบเฮ้ยมันปวดขนาดนี้ไม่น่าจะใช่แบบเรื่องที่มันจะสมานเองแล้วหรือเปล่าผลิตก็เลยบอกว่า วันรุ่งขึ้นบอกเพื่อนไม่ไหวอะเดี๋ยวนิ้วจะต้องตัดแน่ๆเลยถ้าเกิดยังไงไปหาหมอดีกว่าครับสุดท้ายคุณหมอบอกว่าก็รีบมาทันเวลานะครับ
ไป
ก็5 เข็มครับผม
อ่ะแสดงว่าตอนที่มันโดนเสร็จปุ๊บเพื่อนบอกไม่เป็นไรเราก็คือรอให้จบเพลงเหรอ
เราลองเจาะ <laughs> ลองเจาะ
จริงเหรอ
รักการร้องเพลงมาก
อ่ะจริงป่ะ
ครับ
ไม่
เอาจริงเหรอ
ร้องไม่ไหวแล้วครับผม
อ๋อ
ตอนนั้นก็คือหยุดไปเพื่อนตกใจหมดเลยแต่ทำไมเพื่อนไม่พาไปโรงพยาบาลผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เออ อ่ะ
มีปฐมพยาบาลเบื้องต้นไหมคะแบบอะไรที่แบบ
อ๋อมีครับมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่เพื่อนบอกว่า โอเคเดี๋ยวมันสมานเองไม่เป็นไรเราวัยรุ่นเราแบบ เฮ้ยใจสู้ดิวะอย่างเงี้ย
อ๋อร่างกายยังสมานอายุอย่างเงี้ย
อ่าสู้ดิวะแบบอะไรอะนิดเดียวเองก็เลยหัวใจ
อ่ะ
ตอนนี้คือยังไม่ต้องคิดว่าจะต้องเย็บตอนแรก
แล้วตอนนี้คุณหมอให้ดูแล
ใช่ครับ
เลย
แต่ว่าเลือดเยอะขนาดนี้ผมคิดในใจว่ามันก็ต้องไปนะครับ แต่ว่า
แต่เชื่อเพื่อน
เชื่อเพื่อนครับ
โชคดีที่มันยังไม่หมดตัวใช่ไหมเลือดอ่ะ
ดีที่มันยังไม่หมดตัวใช่ครับ
เออ
ถ้าเกิดรออีกหลายวันนี้ ไม่รู้นิ้วจะเป็นยังไงครับ
อ่ะ
และถือไมโครโฟนข้างนี้ด้วย
เอาเหรอ
โชว์
ขนาดซ้ายแล้ว
<laughs> ถนัดซ้ายครับผมก็เลยไม่รู้จะ <laughs> เดี๋ยวก็หายครับ
อันในกระบวนการการรักษาคุณหมอบอกว่ามันจะต้องเยียวยานานแค่ไหนมัน ถึงจะติดกัน
ก็ตอนนี้ยังเย็บอยู่นะครับ และเดี๋ยวจะต้องตัดไหมสักครู่นึงนะครับ อีกสัก2-3 วัน เพราะว่าไปเช็คมาแล้วต้องล้างแผลทุกวันนะครับ แผลยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ น้องก็ยังเจ็บอยู่ น้องไม่รู้สึก
ยังจี๊ดๆอยู่
จี๊ดๆอยู่ครับ ใช่
อ่า
คุณหมอบอกว่าให้ดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็คืออย่าแบบว่าอย่าใช้มือด้านนี้เยอะ แต่เราก็คือต้องร้องเพลงใช่ไหมครับ
จริงๆเป๊กเป็นคนถนัดซ้าย
ใช่ครับ
อ่ะ
ใช่
แล้ว
มันต้องมี
เป็น
มันต้อง
ปัญหา
อุปสรรค
ยังไงอ่ะ
กับ
ไหมครับพี่เป๊ก
การใช้ชีวิตยังไงบ้าง
ก็คืออาบน้ำไม่ได้ตอนนี้
ก็คือมันโดนน้ำไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ตอนนี้ก็คือ ด้านนี้คือ
ก็คือชูมือตลอดเวลาอย่างนี้เหรอ
รักแร้ รักแร้ก็คือ เช็ดไม่ได้
อ่า
รับสมัครคนช่วย
แล้วสมัครคนช่วย โอ้ว้าว
ไม่อาบเลย
ไม่อาบไม่ใช่ ไม่ใช่ มาโถนิ้วเป็นแผลแล้วแขนเป็นอะไร
ฮะ
อ้าวมึงแล้วแขนเป็นฟอแขนเป็นฟอนิ้วเป็นแผลแล้วแขนเป็นอะไร
เขาขอเป็นแฟน
เอ้ย
อ้าวปวดเลยอ้าวโอเคงั้นจบไปพี่เป๊กไม่เป็นไรครับขอโทษ แต่ว่าตอนนี้
ผมไม่รู้ว่านิ้วมันมีปัญหา <laughs> ไปถึงสมองได้ด้วย
เอาเหรอ มันใช้เส้นประสาทเดียวกันเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่จริงๆเป๊กถามหมอไหมว่ามันจะกลับมาใช้การแบบ
ได้เมื่อไหร่
กระดิกได้เหมือนเดิมไหมหรือว่า
อ่ะท่านี้ไม่ดี
ไม่นี่ขยับนิ้ว
ท่านี้ไม่ดี
เออ ถามคุณหมอ
ชูนิ้วไหน
นี่
ชูนิ้วไหนอ๋อโอเคชูให้ถูกนิ้ว
โชคดีที่เป็นนิ้วนางนะผมเป็นนิ้วกลาง
ยากเลยนะ
จะยินเสิร์ไม่ได้
ขยี้เองนะ ขยี้เองนะ
ตอนนี้พี่เป๊กกังวลเกี่ยวกับแผลหรืออะไรแบบนี้
ตอนนี้บาดแผลคือผมเหมือนแบบว่าผม มีแต่คอมเมนต์ที่บอกว่า เฮ้ย นักรบย่อมมีบาดแผลใช่ไหมครับ แต่ว่าเราไม่ใช่นักรบเราเป็นนักร้อง ดังนั้นบาดแผลเราจะทั้งตัวไม่ได้นะครับ ผมก็จะพยายามรักษาตัวเองให้ดีที่สุด ให้ทุกคนแบบว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
จริงๆหมอบอกไหมว่ามันจะกลับมา
ใช่
100% ไหมหมายถึงว่ากลับมาใช้งานได้ 100% ไหม
ผมก็ภาวนาทุกวันนะครับ ไม่งั้นนิ้วนี้จะใช้ไม่ได้เลย
อ่าแล้วมันไม่มีผลต่อ
คิดว่าจะหาย คิดว่าจะหายทันแฟนไซน์ไหมคะ
อืม
โอ้
มีผลมั้ยมันจะมีผลต่อการจับไมค์
การเซ็น
มีครับผมเพราะเซ็นด้านนี้พอดีเลยครับ ตอนนี้เซ็นอะไรไม่ได้เลยนะครับ ผมก็ต้อง ตอนนี้เริ่มฝึกเซ็นด้านขวาไปก่อนแล้วครับ <laughs> ไม่ได้เรื่องเลยครับ
แล้วมันออกมายังไงอะฮะ
แสดงว่าถ้าใครได้วันนั้นไปคือลายเซ็นปลอมใช่ไหมด้านขวา
อาจจะเป็นลายเซ็นใหม่
ของแรของ
ของแบบว่าเขาเรียกว่า เป็น
rare item
rare item ใช่ครับ
ซึ่งก็มีครั้งนี้ครั้งเดียวแฟนไซน์วันที่5
วันที่ 5 นี้จะมีแฟนไซน์ของอัลบั้มนะครับ ซึ่งเป็นอัลบั้ม ที่ 6 ของผมแล้วนะครับในชีวิต ภูมิใจมากๆเลยนะครับ ที่วันนี้เราได้มาถึงขั้นที่เรามีอัลบั้มถึง 6 อัลบั้มแล้วนะครับ แล้วก็ มันมหัศจรรย์มากสำหรับผมนะครับ แล้วก็ผมภูมิใจ แล้วก็ต้องอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับ ที่สนับสนุนผมอยู่เสมอมานะครับสำหรับอัลบั้มใหม่ก็โซเอาไปแล้วนะครับ แล้วก็ เราก็จะมีแฟนไซน์ในวันที่ 5 ครับผม อยากให้ทุกคน ติดตามนะครับ สามารถไปพบกันได้เลยนะครับ ไม่ได้ซื้ออัลบั้มก็ไปกันได้นะครับที่ ที่สยามพารากอนนะครับ คือสามารถไปกันได้หมดเลยทุกคน ถ้าไม่มีอัลบั้มก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็เซ็นอย่างอื่นแทนให้ได้ครับ
โอเค
เรียบร้อยค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เป็นห่วงครับผม
ขอบคุณครับพี่เป๊กขอบคุณครับหายไวๆครับ
ขอบพระคุณครับ
พี่เป๊กกล้องนี้ต่อนะ
ฝากฟิลเตอร์ด้วยนะครับ
ได้เลย
อ่ะ
ผิวฉ่ำมาก
พี่เป๊กพี่เป๊กเข้ามาทางนี้หน่อย